ก็เย็นมากแล้วค่ะตอนนี้นะคะเย็นมากๆเลย วันนี้นะคะเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel 2 ในช่วงชีวิตยุค 5G นะคะ วันนี้ก็อากาศดูดีแล้วก็เย็นมากแล้วค่ะตอนนี้นะคะเย็นมากๆเลย วันนี้นะคะเราก็จะมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพเนาะก็จะเช่นเคยค่ะ คนที่จะให้ความรู้ก็ไม่มีใครค่ะ เชิญค่ะ นะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เล็ก Channel
ขวดน้ำเกลือเหรอคะคุณ
อันนี้ขวด ตกใจเลยใช่ไหม
นึกว่าเป็นขวดน้ำเกลือ
ไม่ใช่ขวดน้ำเกลือเอาดูดีๆดูดีๆนะคะ ดูดีๆว่าเป็นขวดอะไรคะ <laughs> อันนี้นะคะเป็นน้ำลูกยอค่ะสกัดจากน้ำลูกยอนะคะ
น้ำลูกยอ เอาชื่อที่คนต่างประเทศรู้จักก็คือโนนี่
คุณโนนี่โนนี
โน่นี่
คุณโนนี่ค่ะ วันนี้เอาคุณโนนี่มาสกัดใส่ขวดนะคะ <laughs> เพื่อจะเป็นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ
ใช่เพราะว่าเกินก่อนเนี่ยลูกยอเนี่ยส่วนใหญ่คนไทยก็จะรู้จักเนาะลูกยอ เพราะว่าใบยอเนี่ยเอาไปทำกับข้าว
ใบยอห่อหมกค่ะ
ใบยอห่อหมกอย่างง้นแต่ว่าไอ้ลูกยอเนี่ยพี่จำได้ว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยป้าชอบตำให้กิน ลูกยอ แต่ทีนี้เขาบอกว่าลูกยอเนี่ยถ้าคนท้องน่ะก็คือไม่รู้อีโหนอีโหนก็คือไปกินแล้วก็คือเหมือนกับตัวเองทำแท้งเลยแหละ เพราะฉะนั้นคนไทยก็จะรู้สึกว่า
มันจะแท้งลง
เอ๊ะนั่นมันก็ลูกยออ่ะแล้วอันนี้แต่ว่าจริงๆแล้วคนต่างประเทศแล้วบริษัทเขาเอามาวิจัยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มาก เพราะว่าในเม็ดของลูกยอที่มันเป็นพิษที่มันก็สามารถคือในภาษาเกาหลีเขาเรียกยูซานอ่ะแล้วก็สามารถทำแท้งได้ไอ้ตัวนั้นเขาจะเอาออกนะก็เอาเฉพาะสารที่มันมีประโยชน์แล้วให้คุณอ้อมเขาแนะนำแล้วกันเนาะ
ค่ะในสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ สกัดสารบริษัทอะโทมี่นะคะ แนะนำลูกยอนะคะ หรือว่าโนนี่ภาษาเกาหลีเรียกว่าโนนี่เนาะ
อืม
มาสกัดในรูปแบบของน้ำค่ะ
อืม
ในรูปแบบของน้ำเพื่อที่เราจะดื่มง่ายทานง่าย จริงๆกรรมวิธีในการผลิตนี้จะใช้เวลานานมากเลยนะคะ รู้ไหมคะใช้เวลาในการ ผลิตนี้นานกี่ชั่วโมงคะ รู้ไหมคะพี่อเล็กชาแนล
ก็นั่นนะสิอยากรู้ตอนนี้แหละ
1,440 ชั่วโมงค่ะ
ต่อจะได้มา
กว่าจะได้มาเป็นผลิตภัณฑ์แบบน้ำแบบนี้ค่ะ
เป็น แบบนี้ใช่ไหม ก็คือต้องกลั่นว่างั้นเถอะ
แล้วก็ การต้องผ่านกระบวนการมากมาย เพราะว่าเหมือนกับพี่อเล็กชาแนลบอกนะคะเพราะว่ามันมีสารที่ไม่ดี
เพราะว่าบางตัวมันมีพิษบางอย่าง ที่ไม่ดีตัวบางอย่าง
สารที่ไม่ดีเราต้องสกัดมันออก แล้วเราก็เอาสารที่ดี
อืม
จริงๆแล้วลูกยอนี้จะมีแร่ธาตุมีสารอาหารมากมายเลยนะคะที่
อืม
มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราจริงๆแล้วเนี่ยเราทานท่านใดที่มีปัญหาสุขภาพ
อืม ไหนดูสิ
ไม่ว่าจะเป็น ปัญหาเกี่ยวกับ แผลในกระเพาะ
เออมันเคลือบแผลในร่างกายในส่วนร่างกายของเราว่างั้นเถอะ
แผลในกระเพาะ เคลือบแผลในกระเพาะแล้วก็แผลในลำไส้หรือแผลที่เกิดจากส่วนต่างๆของร่างกายนะคะเราทานลูกยอนี้นะคะมันจะช่วยรักษาสมานแผลว่างั้นเถอะเหมือนกับเป็นสมานแผลแต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่เป็นมันก็ช่วยป้องกัน
อ่า อือฮึ อืม อือฮึ
ใช่ไหมคะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดแผลแล้วจะทำให้สุขภาพของร่างกายนี้แข็งแรงในการทานนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้แก้วเหล้าเนาะ
แต่ มันเยอะไปว่าน่ะ
อันนี้ก็
เยอะไปไหม
ปกตินั่นก็ไม่เยอะค่ะจริงๆแล้วเขาจะทานประมาณนี้แหละค่ะก็คือแก้วเหล้านี่นะคะทานวันละ
เออ เออ
แก้วเหล้าหนึ่งแก้วเหล้าเป๊ก
เออ ใช่
<laughs> บ้านเราเขาเรียกเป๊กหนึ่งเป๊ก
ต้องเป๊กหนึ่งเขาต้องกินกินแบบสุภาพเหมือนคนเกาหลีกินต่อหน้าผู้ใหญ่ไม่ดีหน้าผู้ชมไม่ต้องกินด้านข้างใช่ไหมคะ
<laughs> คิดถึงเป๊กจริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่เหล้านะคะอันนี้แต่พูดไปนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพกินง่ายเพราะว่า
ก็กินง่ายนะ
เขาผลิต
อืม
คือกรรมวิธีในการผลิตเนี่ยกลิ่นนี่ตัดออกไม่ดีตัดออกก็จะเอาแต่สิ่งที่ดีมีคุณภาพ
ใช่ตัดออก อาจจะมีบ้างแต่หวานหวานนิดนิด
ผสมอย่างอื่นเข้ามาเพื่อที่จะทานง่าย
เออ อาจจะมีกลิ่นลูกยอบ้างแต่ก็ไม่เออแต่ก็ไม่ไอ้นี่เกินไป
เพื่อให้นุ่มขึ้นเพื่อให้นุ่มขึ้นทานง่ายนะคะ เราสินค้าสุขภาพตัวนี้นะคะบอกว่าบางท่านอาจจะไม่รู้บางท่านอาจจะคิดว่ามันใหม่หรืออะไรจริงๆในประวัติศาสตร์ของเราประวัติศาสตร์โลกเนาะ
อืม ใช่แต่ที
พูดถึงแล้วลูกยอนี่เป็น่อาหารที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ
แต่ลูกยอเนี่ยจริงๆเราเอาไปยกไม่ใช่
ใบยอก็มีประโยชน์นะคะจริงๆนะใบยอมีประโยชน์มาก
เยอะลูกยอลูกยอเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายประเทศประเทศเราก็รู้จักมาเลเซียข้างๆบ้านเรามีหมดเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ อินโดนีเซียไหมคะอันนี้มาจากอินโดนีเซีย
เออใช่อันนี้ของอินโดนีเซียนะคะแต่ทีนี้เราได้รู้ว่าลูกยอเนี่ยคนไทยอาจจะ แต่จริงๆแล้วในลูกยอมันมีประโยชน์มากคนต่างชาติเนี่ยนะฮะให้ความสำคัญแล้วก็วิจัยเกี่ยวกับลูกยอเนี่ยมีหลายอย่างไม่ใช่เฉพาะเป็นโนนิที่ดื่มแล้วนะตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเป็นเครื่องสำอางเป็นโฟมล้างหน้าด้วยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นโฟมล้างหน้ามีหลายๆตัวด้วยจริงๆแล้ว
มีหลายๆตัวที่เพราะว่ามัน
มันมีสาร
มีแร่ธาตุมันมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแต่เราไม่รู้เพราะเราไม่ได้วิจัยเนาะเรา
ใช่ ว่าแต่ ใช่
กินแบบบ้านๆกินแบบ
ใช่
ตามบรรพบุรุษมาใช่ไหมคะเอาไปตำหรือเอาไปห่อหมกหรือจริงค่ะจริงๆแล้ว
เอาไปตำไอ้เนี่ยตำกินเป็นเหมือนส้มตำอะไรเงี้ยเออ มันมีประโยชน์
ใบสีเขียวนี่มีประโยชน์มากใช่ไหมคะของลูกยอ
ใช่ อันนี้ดีมากนะคะเพราะว่าหลายประเทศเขาวิจัยก็เคยได้ยินมาเหมือนกัน แต่ว่าลองมาลองชิมวันเนี้ยคนเกาหลีนิยมกินมาก
ค่ะ
มันไม่ใช่จะมีเฉพาะของผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรานะ มันมีหลายที่ แต่ว่าของเราเนี่ยผลิตขึ้นมาค่อนข้างเข้มข้น วิจัยแล้ววิจัยอีก วิจัยแล้ววิจัยอีกจนกระทั่งกว่าจะมาเป็นขวดแบบนี้แล้วก็ออกสู่ ประชาชนนี่ก็คือเขาเรียกว่ามีการทดลองอย่างมากแต่ก็
ใช่ค่ะ
กินดีจริงๆแล้วรสชาติไม่ได้แย่เหมือนที่เราเข้าใจว่าเป็นกลิ่นเหม็นๆของลูกยออะไรประมาณนี้นะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนาะถ้าสมมติว่าสนใจสอบถาม
ได้ ใช่ค่ะสอบถามมาได้ค่ะ
นะคะใต้คลิปวิดีโอได้เราให้คำตอบแล้วก็อันไหนที่เรา A-lek Channel ไม่รู้ก็ต้องไปถามคุณอ้อม ถ้าคุณอ้อมไม่รู้ก็ไปถามสูงขึ้น
ค่ะไม่รู้ก็ถามสูงขึ้นค่ะใช่ค่ะ
<laughs> นะคะ ก็คือเราก็จะให้คำ
เรา สามารถสอบถามมาได้สงสัยสอบถามมาได้ค่ะ
ใช่นะคะตอบเราก็จะให้ความรู้นะคะในสิ่งที่มันมีประโยชน์กับทุกๆท่านนั่นแหละนะคะโอเคนะคะหวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะแล้วก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี